เอามื้อนี้ว่าหนุ่มสิมารีวิวเฮือนเลยเนาะตอนฝนตกว่ามันมันหัววันไหนแน่เนาะพี่น้องเนาะ อือฮะ นี่สิหัวอยู่วันนี้สองหัวเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะให้สร้างมาแป้งนี่ นี่เนี่ยสองหัวนะ เฮ็ดจังปางนี่เนาะ คักหลาย อีพอกับสมจิตพากันนั่งตากฝนอยู่ ฝนตกพี่น้องเลย เหมือนเลยเฮือผู้ใดอยู่กลางน้ำนะ เนี่ย บกเขามาบ่เฮือนนะ เครื่องข่อยกระตากวันนี้แหละเครื่องข่อยเอา เป็นการรีวิวแบบสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะภายในเฮือนเนาะ ตอนนี้เราสีปีนหลังคามาเลยเนาะ <laughs> ตอนนี้เอินสร้างมาสอมหลังคา หลังคาหัวหลังคาหัว มันหัวบ่นะจะหูบอลหัวหรอวะไอ้ฮะ จะหูบอลหัวหรอวะ สามสี่บอลน่ะนะ ทางเขาประตูหันแมนไปเลยได้ทั้งประมาณนั้นเมตรกว่าฮะ ข่อยเป็นคนถ่ายคลิปไว้ตอนมันหัว เออ เป็นห้องหนึงเลยหรอเพราะมันโยดออกมาเลย ข่อยคิดว่ามันหัวบอลเดียวแล้วมันไล่ลงโมแมน มันสิหัวของไผของมันโดดตั้งหากหรอ ให้แมบแมบย่างขึ้นไปเทิงประตูแล้วก็ ห้องสั่งเสียงบอกเรา
เฮ้ย เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายคลิป
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ท้ายคลิปสร้าง
ฮะถ่ายคลิปสร้างขึ้นซ่อมแปลงหลังคาอันนี้เห็นบ่
เฮ้ย เออคือแปลงร่างกายเห็นมั้ง แปลงร่างกายมันหัวไหน หัวแล้วมันจงมันหัว เปี้ยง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 
เลื่อยแล้วไอ้เงี้ย เลื่อยแล้ว ข้างหลังแกหัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก บอลมือเจ้าหันเออเพียงมือมาเพียงบอลตีนเจ้ามาไต่เลย เออเออถึงแล้วฮะ เพียงตีนเจ้าแหละมันสีวงกว้างนี่หรอกประมาณเมตรปลายแล้วมาไต่ฮะ เออ ฟองนั่นแหละ เออ มันสีบอลเฮียมันสีประมาณสองสามคืบมันสีหัวบอลหนึ่งขนาดมันสีมีสามจุด เพียงมือเจ้าแล้วก็บอลก้น เจ้าแล้วก็ไต่ฮะ บ่หัว มันหัวลงบอลเจ้าล่างโดด นี่มันซื้อประตูโดดฮะ ตอนนี้สร้างกำลังใส่ ซิลิโคนยิงบอลมันหัว และจะเห็นบอลมัน บอลเห็นบอลสังเกตเบิ่งอยู่เห็นอยู่บ่ผิดปกติอยู่บ่ เออมันหัวจังซั่นนั่นบ่ เออ คล้ายๆแบบว่าทาลบหันมันสิเงื้องขึ้นเลยเนาะ ซิลิโคนก็ได้นะเฮ็ดเป็นคู่ขึ้นได้หลายหันก็พอเลยล่ะ เอาเน้นใส่บอลมันแบบว่า พิษบอลสังเกตหัน โอ้ยพังหมดแล้วนั่นก็สีหันพังเลยมั้ง อีหยังหาย ยืนที่ช่างอยู่หันฮะ อย่าเรียนมาเด้อรถเขาเด้อ มันยิงออกอยู่บ่อยเนี่ย เครื่องยิง พูดแล้วว่าสิมักข่อยมักสีแดงคือไผ ข่อยมักสีแดงคืออีเมอันนี้ก็คือ อีเมแล้วมักเนาะ สีแดง <laughs> แต่สีเขียวอันอีพอเนาะสีน้ำเงินนะ สีสังเกตว่ามันสิปนกันสองสีนะ สีแดงนี่ค่อยอีเมสีนี่ค่อยอีพอก็ได้คือ สีน้ำเงินน้ำเงินสีฟ้านี่นะ สีฟ้าฟ้ากันดอกกันใด มันต้องเอาใจทั้งสองคน <laughs> ตอนนี้หาโมงปลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปูเล่ปูเด้ ฮะ ปูเด้ สีบ่มีฟอยอีกแล้ว มีแพ้ขาดแพ้หยังก็บ่อึดหรอก แพ้ขาดแพ้ดีๆนี่แหละปาดแล้ว มันบ่บ่เป็นตาเรื่องบ่เนี่ย เบิดสิเบิดแล้ววะ อ้าวที่เหลือก็เฮ็ดเบิดหั่นที่เหลือก็ใส่สีเอาบัดนี้ ลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันเบิดแล้วจังเอาสี เออฝนตกมาย่องย่อยคือเก่านี่เขาว่าบ่แม่นบ่นั่นบ่จัก บ่แห้งปานใด คล้ายๆคือแบบว่ามันนั่นแหละมันล้นนั่นแหละ มันล้นบอลเจ้าซีดน่ะ
มันมันโมตัวนี้มันวิพักยากอมัน
อันแหละพยาน
พักมัน มันหลุดของมันนะ มันเลยโป๊กหัวผัก
บ่ มันบ่พอดีกับผักเนาะ มันดูดแง่งมันไว้ซะ
มันเป็นผักจังซี่โอ้ยมันบ่หัวดอก
เออ
มันสิตะโกนเฮ็ดผักมันดอก
เออเออ อ่าฮะสิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มบ่าวลาวนะเด้อสบายดีไปแล้วสวัสดีบ๊ายบาย
ได้ยินสิแหละ มิดจีดีเว้ยบ่เห็นว่าหัว <laughs>